สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแจกสูตรผมสวยด้วยน้ำมันมะพร้าวกันค่ะ เป็นการหมักผมด้วยน้ำมันมะพร้าว แต่ว่า โดยส่วนตัวแล้วจะเป็นคนผมเส้นใหญ่ แล้วก็ไม่ได้ทำสีมาหลายปีแล้วค่ะ แต่ว่าผมมันก็ ไม่เงา ฉะนั้น โดยส่วนตัวแล้วเวลาทำสูตรนี้แล้วผมมันจะเงาขึ้น แต่มันไม่ได้นิ่มนะคะ เพราะว่าด้วยความเป็นผมเส้นใหญ่ ต่อให้เรายืดแล้ว แล้วก็ ให้เส้นมันบางลง หลังจากที่ยืดแล้วเส้นมันบางลง แต่ว่ามันก็ไม่นิ่มค่ะ ฉะนั้นเราก็เลยใช้สูตรนี้ลองทำดู มันก็ได้ผลมาว่าผมเราจะเงาขึ้นแล้วก็ลื่นขึ้น แต่ส่วนตัวทำแล้วเส้นผมไม่นิ่ม ถ้าคนเส้นผมนิ่มทำแล้วมันก็คงจะนิ่มแล้วก็ลื่นแล้วก็เงา แต่นี้มันจะทำให้เงาขึ้นแล้วก็ลื่นขึ้น แล้วก็ดูเหมือนสุขภาพผมดี เดี๋ยวเราไปดูสูตรการทำเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เรามาดู อุปกรณ์ของเราก็จะมีน้ำมันมะพร้าวค่ะ แต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ เป็นน้ำมันมะพร้าวที่เขาเอา น้ำมันมะพร้าวธรรมดาที่ใช้ทำอาหารก็ได้ เพราะว่าของเราจะไม่ได้เน้นว่าสกัดเย็นสกัดร้อนอะไรแบบนี้ค่ะ ก็คือเป็นน้ำมันมะพร้าวที่เราหาได้ตามท้องตลาดเลยค่ะ อันนี้เป็นของ นำเข้านะคะ อ่านดูน่าจะเป็นของศรีลังกานะคะ อันนี้ซื้อจากโรมาเนียนะคะ ก็คือแต่ว่า มันจะเป็นไขนะคะ ไม่ต้องตกใจ เวลาเราจะใช้ก็คือ เนี่ยค่ะ ตักออกมาจากขวดเลย ตักโถเลย ตักออกมาจากโถเลย แล้วก็มันเป็นไขแล้วก็ เอานี่เลยค่ะลง แต่ว่าถ้วยตรงนี้ใช้น้ำร้อนนะคะ น้ำร้อนรองก่อน เพื่อให้ไขน้ำมันมะพร้าวที่เราตักออกมาจากโถเนี่ย มันจะ ละลายได้ง่ายขึ้น เดี๋ยวเราก็จะเทน้ำร้อนใส่เลยนะคะ ตึง ไม่ต้องคิดมากนะคะ ทำอะไรง่ายๆ ฉะนั้นเราก็วางแล้วค่ะ ทีนี้เราก็คน คนให้มันละลายสักแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมันก็จะละลาย น้ำมันมะพร้าวมันตัวนี้ของเราใช้นวดหน้าด้วยนะคะ ของเราจะไม่ได้บอกว่าน้ำมันมะพร้าวเป็นสกัดเย็นหรือยังไง เพราะว่า มันก็หาได้ตามอัตภาพนะคะที่นี่ ฉะนั้นเราคิดว่าเป็นน้ำมันมะพร้าว เราก็จัดการเลยค่ะ เอามาใช้นวดหน้า หมักผม ขัดตัว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้ผมมัน เพื่อให้สุขภาพผิวหรือสุขภาพผมมันแบบดีขึ้น หรือถ้าบางคนอยากทำเองก็ซื้อมะพร้าวจากห้างนะคะ มาเลย แล้วก็มา ขูดเอง แล้วก็คั้น แล้วก็แยกกะทิ แยกน้ำออก แค่นั้นก็เอา มาใช้ได้เหมือนกัน แต่นี่ของเรา ขี้เกียจทำแบบ ไอ้นั่นก็เลยขี้เกียจทำแบบ ดั้งเดิมก็เลยซื้อมาเลยค่ะมัน กระปุกนี้มันก็ น่าอยู่ประมาณสัก120 บาทมั้งคะกระปุกนี้500 ml ประมาณสัก120 บาท ใช้ได้นานนะคะก็ประมาณสักเดือนกว่าแล้ว ก็ถือว่าโอเคเดี๋ยวเรามาดูตอนที่เราเริ่ม เอาน้ำมันมะพร้าวใส่ผมกันนะคะ โอเค เดี๋ยวนี้เราแบ่งผมเสร็จแล้วนะคะแล้วก็แบ่งเป็น ช่อช่อช่อขึ้นมาค่ะแล้วก็รวบผมไว้ ก็แบ่งนี้นะคะครึ่งหัวอย่างนี้ แบ่งมา เราก็ใช้มือเรานี่แหละค่ะ นี่เลย รูดปลายผมก่อนนะคะใช้มือเราที่แบบแตะน้ำมันมะพร้าวแล้วก็รูดปลายผมก่อน มันจะช่วยเรื่องผมแตกปลายได้ดีด้วยนะคะเพราะว่าเหมือนมันน้ำมันมะพร้าวมันจะซึมเข้าไปสู่เกล็ดเส้นผมแล้วก็ทำให้ผมเราแบบ แข็งแรงขึ้นนะคะแข็งแรงขึ้นเงางามขึ้นแล้วก็ผมแตกปลายน้อยลงเท่าที่ทำดูสังเกตว่าเหมือนผมแตกปลายมันน้อยลงอะค่ะ เนี่ยค่ะลูดไปเลย เราเน้นตรงปลายผมนะคะเพราะปลายผมส่วนมากมันจะมีปัญหาเน้นปลายผมไม่ต้องติดหนังศีรษะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นรังแค นี่ก็ใช้เนี่ยค่ะ ให้มันเหลือสัก เส้นหนึ่ง2 เส้น3 เส้นแล้วแต่ผมบางคน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นรังแคถ้าแบบยิ่งคนผมมันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แนะนำให้ทำเดือนละครั้งก็ได้ค่ะถ้าคนผมมันอยู่แล้วแต่ถ้าคนผม แห้งผมเส้นใหญ่แห้งกระด้างเหมือนผมของคนของเราเองเราก็จะทำประมาณสักเราจะทำทุกอาทิตย์เลยค่ะ อาทิตย์ละครั้งแค่นั้นค่ะ ก่อนสระผมเราจะต้องทำ เราจะทำก่อนสระผมนะคะคือเราไม่ต้องไปสระผมก่อนแล้วค่อยมาลงน้ำมันมะพร้าวนะคะเราก็คือทำได้เลยเพราะว่ายังไงน้ำมันมะพร้าวมันเวลาเราสระเราก็ต้องใช้แชมพูอยู่ดีเพื่อให้ มันล้างความมันของน้ำมันมะพร้าวออก บางคนจะงงว่าเอ้ยแล้วถ้าล้างออกแล้วมันจะ ซึมเข้าไปข้างในเส้นผมเหรอ เดี๋ยวเราทำเราสูตรนี้เราจะใช้แบบไอ้นั่นนะคะใช้แบบง่ายๆก็คือ ปกติถ้าคนที่มีเครื่องอบผมอยู่แล้วก็คือหลังจากทำเสร็จลงน้ำมันมะพร้าวเสร็จแล้วก็สามารถใช้เครื่องอบผมนะคะมาอบสัก10 นาทีหรือว่า5 นาที5 นาทีน้อยไปเนาะเอาสัก10 นาที เอาสัก10 นาทีก็จะพอดีแล้วเวลาเส้นผมเราจากการที่ลงน้ำมันมะพร้าวเสร็จแล้ว เวลามันโดนความร้อนพวกน้ำมันมะพร้าวนะคะจะซึมเข้าไปสู่แกนชั้นในของเส้นผมมันก็เลยผมทำให้ผมเงางามผมสุขภาพดีขึ้น อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ เห็นไหมคะ เพราะมันจะไกลนิดนึงเนาะ เนี่ยค่ะ มันก็จะมันๆ เป็นมันๆแบบนี้ ลงให้มันทั่วนะคะ ลงให้มันทั่ว แต่ไม่ต้องจะแบบ ลงให้มันทั่วนะคะ ไม่ต้องว่าเปียกชื้นเลย ก็คือลงให้มันรู้สึกว่ามันพอดีละ คือมันเปียกพอดีละ อย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวนี้เราก็จะ เดี๋ยวมาดูอีกครั้งตอนที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ ทั่วหัวแล้ว โอเค เรามาถึงช่อสุดท้ายแล้วค่ะ เรามาดูตรงช่อสุดท้าย ตรงนี้เราใส่น้ำมันมะพร้าวมา จนจะหมดแล้วเนาะ จนจะหมดหัวแล้ว เหลือช่อสุดท้ายก็ตรงนี้ ตรงกลาง ตรงนี้เก็บให้หมดนะคะ ตรงลูกผม ตรงลูกผมเก็บให้หมด ตรงนี้มันก็จะแบบประมาณนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามา อุ้ย ลูกร่วง แบ่งครึ่งกลางอย่างนี้ก็ได้นะคะ ง่ายๆ ใส่น้ำมันมะพร้าวลงไปที่ฝ่ามือ ถูๆๆให้มันร้อนนิดนึงค่ะ ถูๆให้มันแบบอุ่นๆนิดนึง ไม่ร้อนเนาะ อุ่น อุ่นๆนิดนึง แล้วก็ทำอย่างนี้ค่ะ รู้สึกว่าผมหงอกจะเกิดช้าขึ้นด้วยนะคะ ผมหงอกจะเกิดช้าขึ้นด้วย แล้วก็ผมที่มันจะงอกจากเส้นยาวๆเนี่ย มันก็ขึ้นช้าด้วยค่ะ หรือว่าแทบจะไม่ค่อยเห็นเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นผมเส้นเล็กๆเล็กๆที่มันขึ้นเป็นตอๆผมหงอกแล้วนะคะ มันก็จะช้า มันปกติมัน ถ้าเราไม่สังเกตดูแต่ก่อนที่ยังไม่ได้ทำมันก็ขึ้นเร็วนะคะ ผมหงอกเส้นสั้นๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้หลังทำแล้วสังเกตดูว่ามันเหมือนมันขึ้นช้า ขึ้นช้าขึ้น แล้วก็ไอ้ผมที่มันจะยาวงอกจากผมเส้นยาวเราเนี่ยค่ะ มันก็ไม่ค่อยเห็นเวลาเราเปิดดูมันก็ไม่ค่อยเห็นมีผมงอก อันนี้จะเสร็จแล้ว นี่นะคะ แบบนี้ นี่ทาตรงไกลๆผมเลยก็ได้ค่ะ ทาผิวหน้าไปเลย จะได้แบบ ทำให้ผิวแบบมันชุ่มชื้นด้วย นี่ค่ะ นี่เสร็จแล้ว สำหรับคนที่มีเครื่องอบนะคะก็ให้ม้วนผมขึ้นแล้วก็เอาเครื่องอบผมนะคะ ใส่เข้าไปเลยหรือว่าผ้าขนหนูทับไป ผ้าขนหนูทับไป ม้วนขึ้นม้วนขึ้น ม้วนขึ้นอย่างนี้ค่ะแล้วก็เอาผ้าขนหนูทับลงไปแล้วก็เอาเครื่องอบผมมาใส่แต่ถ้าคนที่ไม่มีเลยหรือว่าคนที่แบบขี้เกียจรอด้วยความสะดวกสบายเรามีอันนี้ค่ะ ไดร์เป่าผมเลยค่ะง่ายๆไดร์เป่าผมแล้วก็ เอามาแบบเป่าทีละช่อค่ะเอาผมขึ้นเอายกผมขึ้นเหมือนที่เราทำครั้งแรกค่ะแบ่งผมแล้วก็ยก ทีละช่อช่อไม่เยอะมากแล้วก็ เป่าได เป่าเป่า ช่อหนึ่งสัก1 นาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป่า เป่าไปจนแล้วก็ ข้างนี้ข้างนี้เสร็จแล้วก็เอาผมลงอีกชั้นนึงแล้วก็เป่าเป็นชั้นๆไปค่ะเป่าเป็นชั้นๆไปแบบนี้ แบบนี้นะคะเป่าเป็นชั้นๆไปจนถึงชั้นสุดท้ายแล้วก็เป่าเป่าลง เราจะรู้ได้ไงว่ามันพอหรือไม่พอเวลาเราจับผมดูช่อสมมติว่าเราเป่าช่อแรกนะคะ เราจับลงเราไม่ต้องกระติดผมมากก็ได้ค่ะเอาแค่ห่างๆนิดนึง ผมมันจะรู้สึกอุ่นๆนั่นคือโอเคถือว่าใช้ได้ละผมจะรู้สึกอุ่นๆเน้นตรงปลายนะคะเพราะว่าผมแตกปลายเรามันจะ น้ำมันมะพร้าวมันจะช่วยซ่อมแซมผมแตกปลายเราที่แบบ ที่มันเสียนะคะ ถ้าสมมติว่ามันเยอะมากผมแตกปลายเยอะมากเราก็เล็มออกบางคนเขารักผมมากเขาไม่อยากตัดผมเนาะก็เล็มออกแล้วก็ใช้น้ำมันมะพร้าว ทำเหมือนอย่างที่บอกนะคะหมักแล้วก็เน้นตรงปลายแล้วก็เอาเครื่องเป่าผมนะคะเป่า เป่าให้มันอุ่นๆอุ่นๆนี่เป่าลงไปเป่า เป่าลงไปอย่างนี้เนาะค่ะอันนี้เราสาธิตให้ดูเนาะว่ามันต้องเลยอย่างเงี้ยแล้วข้างนอกเราก็ เป่าดึงอย่างเงี้ยค่ะก็คือการที่เราใช้ความร้อนเพราะว่าเราอยากให้ความร้อนเนี่ยค่ะเปิดเกล็ดเส้นผมเปิดเกล็ดเส้นผมแล้วน้ำมันมะพร้าวที่เรา หมักลงไปเนี่ยซึมเข้าไปแล้วทำให้เส้นแกนเส้นผมเราแข็งแรงแล้วมันทำให้ผมเราเงางามแล้วก็ ลื่นขึ้นสำหรับคนผม นิ่มอยู่แล้วก็จะลื่นมากยิ่งขึ้นแต่ว่าเน้นตรงว่าไม่ให้มันโดนโคนเส้นผมนะคะให้ห่างไว้ ถ้าสมมติว่าคนผมมันมากๆอย่างเงี้ยแนะนำเป็น เดือนละครั้งสองครั้งก็พอแต่เนี่ยของคนทำเองผมแห้ง ผมเส้นใหญ่แล้วก็หนังศีรษะค่อนข้างจะแห้งก็เลยต้องทำ ทุกอาทิตย์หรือว่าเดือนหนึ่งสัก3 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ เราอาจจะหมักก่อนแล้วก็ ทำไม่หมักก่อนแล้วก็ค่อยไปสระผมเงี้ยทำอย่างเงี้ยค่ะทำจนเสร็จเนาะเป่าจนเสร็จแล้ว ก็ทิ้งไว้ สัก แป๊บหนึ่งให้ผมเรามันไม่ร้อนละ เย็นลงแล้วเราค่อยไปสระผมแล้วก็ใช้ครีมนวดปกติ แต่ลืมบอกไปค่ะก่อนที่เราจะเป่าเนาะเราทำเนี่ยเราเอาน้ำมันมะพร้าวลงเสร็จเรานวดนะคะนวดนวดอย่างนี้เป็นการกระตุ้นรากผมให้แข็งแรงนวดนวดไปอย่างเงี้ยค่ะ นวดไปเนาะนวดไปอย่างนี้ สัก5 นาที10 นาทีว่าไป นวดให้รากผมแข็งแรงกระตุ้น ความแข็งแรงของ รากผม ฮะ อย่างนี้นะคะก็ทำไป จนเสร็จ ถ้าใครไม่มีเครื่อง ไอ้นั่นก็ใช้ ไอ้นั่นนะคะ ถ้าใครไม่มีเครื่อง หมัก เครื่องอะไรนะเครื่องอบผมเครื่องเป่าผม แล้วก็เครื่อง ไม่มีพวกนี้เราก็ใช้เนี่ยค่ะผ้าขนหนู ชุบน้ำอุ่นนะคะน้ำอุ่นที่เราต้มเสร็จ แล้วก็ชุบน้ำอุ่นแล้วก็ บิดหมาดๆแล้วก็มาคลุมผมเราไว้คลุมผมแล้วก็ หา ถุงพลาสติกหรืออะไรก็ได้ค่ะที่มันคลุมแล้วไม่ให้พวก ไอของความร้อนออกไปก็คือ ม้วนขึ้นนะคะม้วนขึ้นแล้วก็เอาผ้าขนหนูมาใส่แล้วก็ใส่กิ๊บใส่อะไรให้มันอยู่เนาะแล้วก็เอาถุงพลาสติกหรือว่าถุงอะไรก็ได้ที่มันไม่ เก็บความร้อนได้ก็คือ ก็ ทิ้งไว้สักหมักทิ้งไว้สัก5 นาที10 นาทีก็ค่อยไปล้างผมออกสระผมออกก็คือสระให้มันสะอาดนิดนึงเนาะบางคนแบบเหมือนคนกลัวจะเป็นรังแคอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือสระให้มันสะอาดนิดนึงแล้วก็นวดผมปกติแล้วก็ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ สักระยะหนึ่งสักครึ่งเดือน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเห็นว่ามันเริ่มเงาขึ้นเพราะตอนแรกที่ทำเองก็รู้สึกเหมือนมันก็แค่ลื่นแต่มันไม่เงาแต่หลังจากนั้นทำไปหลายๆครั้งขึ้นก็รู้สึกว่าผมมันเงาแฮะเวลามันโดนแสงอะค่ะเหมือนผมมันสุขภาพดีมันสะท้อนแสงได้ดีแต่ว่าถามว่า มันจะเหมือนแบบมันจะเร็วเหมือนเคมีไหมให้มันเงาขึ้นเงี้ยมันไม่เร็วเหมือนเคมีแต่สัก 4-5 ครั้งเริ่มเห็นแล้วค่ะว่ามันดีขึ้น โอเคถ้ายังไงก็ มี ถ้าสนใจเคล็ดลับดีๆที่ เกี่ยวกับความสวยความงามก็ติดตามได้นะคะที่ช่องนี้ละค่ะเพราะว่าส่วนมากจะเอาสิ่งที่ตัวเองทำแล้วก็เอามาแชร์ให้เพื่อนเพื่อนดูก็คือ จะได้รู้ว่า ที่เราไปอ่านไปเจอมาข้อมูลที่เราได้มามันเห็นผลจริงไหมเวลาทำแล้วแต่ทุกอย่างที่เอามาเล่าให้ฟังก็คือจะเป็นการที่ทดลองทำเองแล้วทั้งนั้นโอเคค่ะเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมานวดหน้าด้วยน้ำมันมะพร้าวให้ดูนะคะโดยการใช้เครื่องมือที่เราเคยให้ดูไปโอเคค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ